นะโมนมัสการเมแห่งข้าจะไหว้พระปรเมศวรผู้เป็นเจ้าเสด็จลงมาตั้งฟ้าแลดินตั้งสมุทรสายสิญจน์อันอุดมข้าจะไหว้พระอินทร์พระพรหมพระยมพระกาฬพระจตุโลกบาลทั้งสี่พระฤาษีนารอดยอดปิฎกกัณฑ์ไตรพระวิสูตรพระวินัยพระปรมัตถ์ พระไตรสรณาคมทั้งพระพ่อหมอเอกทั้งพระพุทธคิเนศพุทธคินายพระนารายณ์พระกัจจายเถระพระโมคคัลลาพระสารีบุตรพระพุทธพระธรรมพระภควัมบดีพระมหาโพธิ์พระมหาริกธาตุแก่นจันทร์พระศรีรัตนตรัยเจ้านั้นท่านจึงมาให้กูตั้งองค์การเบิกบ้านและเบิกป่าเบิกพระหิมพานต์เบิกพระพุยเบิกพระพายเบิกพระพิรุณพระเพลิงพระการท่านจึงให้กูตั้งพิธีสารพัดกันเสนียดจันไรกันที่ชั่วทั้งหลายอย่าระคายมาต้องผ่านทั้งพระธรณีสารอย่าได้มาต้องเธอจึงให้กูตีเชือกบ่วงบาทของรัดคนโดยมณฑลที่ท่านว่าไว้เธอจึงให้กูมาผลาญต้นไม้ใหญ่อันมีผีอันโขลกสีแหลกกระเดือง กูจะต้องพิธีสารพัดทำโขนทวารบานประตูขุดคูและขุดบ่อปิดท่อปิดทางปิดบึงปิดบางปิดทวารและถมสะปั้นรูปพระและรูปเทวดาปั้นรูปภาพนานาภาคเจรจาและจอหนังขนาดผีมิดีกาสังผีตายโหงต่อโรงและโกดฝาทำศาลาและหน้ามุกสีสุกไม้ไผ่กลับกลายทางทิศตะวันตกแมลงมุมตีอกหนูกกในเรือนเรียกเพื่อนตามกันเสาเรือนตกมันไม้รังนางเรียงที่ราดที่แกงที่เกาะที่เฉลียงที่วนที่วังที่พังน้ำขังพึ่งต่อจับรวงรังไม้หักทับที่ปลวกขึ้นในแดนตะกวดเหี้ยแล่นบนเรือนไก่เถื่อนเข้าบ้านงูเหลือมขึ้นร้านแหลงจับหลังคาข้าวสารแช่น้ำติดขึ้นเป็นใบเห็ดงอกเตาไฟสิงสัตว์ขึ้นไข่บนฟูกบนหมอนวัวควายเขาจักเขาหักเขาคอนเขาซ้อนสลักคอกข้างนอกฝันหักประตูผีฝันร้ายมิดีเงาหัวพิกลหญิงชายฆ่าคนนอนกลนนอนคลางนอนหลับตาค้างน้ำลายไหลนองหม้อร้องเป็นเสียงของเรือร้องเป็นเสียงช้าง กล้วยออกปลีข้างๆกลายเป็นดอกบัวผีให้ผีหัวทำให้คนกลัวตัวสั่นเทาๆสำลิดทองขาวแตกร้าวกระจายหัวแหวนสลายเขี้ยวงาพิการ ปิดพระสมุทรขุดพระทวารขึ้นร้านถล่มขึ้นช้างกั้นล่มหวีผมกลางคืนนอนละเมอนอนเผลอเหมือนคนบ้าน้ำซัดชายผ้าหมาขึ้นหลังคาหมาขึ้นตะออมข้าวนกเขานกแสกบินแทกเอาขวัญดันเข้าที่นอนหมาแม่ลูกอ่อนคาบลูกขึ้นเรือนหมาเยี่ยมหน้าต่างคนซบเซาหาวนอนคนต้องอธิกรณ์คือคาโซตรวนชายไม่มีเมียหญิงไม่มีผัวไม่มีเงาหัวตกบ่อตกเสาปลูกเรือนวางกลาง พี่น้องต่างกันรุกที่รุกแดนแว่นแขวนขอบขันแม่ไก่ขันกลับมาฟักไข่ผีหลอกผีหลอนตีเกลาะเคาะไม้จิ้งจอกหมาในวิ่งไล่เห่าขบแรงคาบเอาศพตกลงหลังคามดปลวกขึ้นฝางูทับสมิงคลาเลื้อยมาเข้าบ้านฟักทองขึ้นร้านกลายเป็นนาคีกล้วยตายคาปลีกลายเป็นผีพลายแกะรูปภาพทั้งหลายเบิกพระเนตรสลักหนังฝังเสาเกลียดถอนเสาตะลุงลดเรือนลดยุงเห็นผีพุ่งใต้ต้องอุกาบาตร่วมอาสนะพระสงฆ์เสาเรือนไม้แก่นเอาไม้ไปผสมโขลงตั้งเสากระโดงติดกระหมดยาติดโขนเรือพายม้าหมาเยี่ยวรถตีน ขุดต่อใต้ดินหินหักสองท่อนที่ลุ่มที่ดอนสาครลดตลิ่งพังเรือนเดิมแรกตั้งฟังน้ำหักเสาเรือนยอดสลักหักใต้กระไดเอาต้นต่อต้นเอาปลายต่อปลายเสาเรือนใสกบปิดน้ำทำนบฝูงคนทั้งหลายผสมโคผสมควายผสมม้าผสมช้างเลือกรางทำสวนต่อกงเกวียนกำขุดสะขุดคลองซ่องที่สูงที่ต่ำทำไร่ถั่วบัวไถนามากลางตลาดบาดแตกสลกขาดตะลุมทาชาติกินช้อนหอยมุกรวมอาสนะเท้าพระยาตัดไม้ฝาผสมหินบดขุดค่อมต่อไม้ ทิ้งไฟทิ้งเรือนถอนงาช้างเถื่อนเลื่อนผีตายโหงไม้สักต่อโรงโยงเข้าป่าช้าชายกระเบนเช็ดหน้าก้างปลาจิ้มฟันหายใจรถกันกระไดสี่ขั้นทำช่องห้องขัดปลูกเรือนร่วมวัดไม้ปัดหลังคาเสาเรือนฟ้าผ่าหลังคาไฟไหม้ใช้แม่กระไดใช้กระดานบานประตูเลี้ยงนกผสมคู่หนูน้อยมีไข่เสาเรือนไฟไหม้ปักไม้เสาเจาะหนูกัดตีนจำเพาะแมลงสาบเลียหัวผ้านุ่งกับตัวไฟไหม้ใต้รนเรือนเซทับคนวัวชนควายเฉียวเรียนปัทมังอาถรรพ์ปลูกกุฏิวิหารการเปลี่ยนเขียนรูปภาพนานาทำศาลามณฑปพนมศพพนมเมรุพระครูกูชื่อพระกัจจายเถระเธอเสด็จเข้าสู่พระนิพพานังปัทมังสุขขังพุทธังกันสารพัดเสนียดจันไลวินาสันติ สิทธิหุรูสวาหายะธัมมังกันสารพัดเสนียดจันไรวินาสันติหุลูสวาหายะสังฆังกันสารพัดเสนียดจันไรวินาสันติสิทธิหุลูหุลูสวาหายะเพียง